สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะคว้าอิสรภาพ ทางการเงินนะครับผม ตอนนี้เรามาอยู่กับหุ้น อิเล็กทรอนิกส์บ้านเรานะครับก็คือHANA นะครับผมแล้วก็ KCE นะครับผมหลังจากที่ ได้อานิสงส์จาก ตลาดต่างประเทศนะครับผมที่พอที่จะดึงขึ้นได้บ้างนะครับผม ก็ ล่าสุดนะครับผม หุ้นอย่าง Tesla นะครับผมล่าสุดก็มีการย่อตัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับผมรุนแรงไหม ก็ย่อหนักอยู่นะ HANA เองก็มีการย่อด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดู KCE ด้วยนะครับวันนี้ก็2ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ HANA กันเลยนะครับผม ก็ HANA นะครับ หลังจากที่เขาทำคลื่น1 2 3 4 5นะครับผมจบคลื่น1ใหญ่ย่อลงมาเป็น A B C นะครับผมจบคลื่น2ใหญ่นะครับ คือ จังหวะย่อลงมาคลื่น2ใหญ่นี่โอ้ยหวาดเสียวมากๆเลย เดี๋ยวผมจะทำเส้นตรงนี้ เส้นสีดำนี้คือ จุดเริ่มต้นของคลื่น1นะครับก็จะเห็นได้ว่าคลื่น2เนี่ยมันลงมาไม่ถึงเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังคงเป็นคลื่น2อยู่นะครับผม สำหรับHANA แล้ว ที่เขากำลังจะทำอยู่นี้ก็คือกำลังขึ้นไปทำคลื่น3ใหญ่นะครับผมซึ่ง ตอนนี้ เขาก็ เดี๋ยวนะ คือคลื่น3ใหญ่มันก็จะมีอยู่คลื่น5เล็ก5คลื่นเล็กนะครับ1 2ก็มองว่า3นะครับ ย่อลงมา4ก็แถวๆนี้แหละนะครับผม แล้วค่อยขึ้นไป5นะครับ คือแพทเทิร์นมันอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมสำหรับHANA เนาะ แล้วอีกอย่างนะครับผมคืออันนี้ผมพูดการเมืองเพื่อที่จะให้เห็นภาพนะครับคือผมไม่ได้ฝักใฝ่การเมืองฝั่งใดฝั่งหนึ่งซะทีเดียวนะครับผมนะก็คือล่าสุดเนี่ยหลังจากที่แบบคุณพิธาเนี่ยนะครับผมโหวตครั้งแรกแล้วไม่ผ่านเนาะ ครั้งที่สองเนี่ย ก็เขาก็ไม่ให้โหวตต่อนะครับผม แล้วล่าสุดเนี่ย ล่าสุดเลยนะครับผม วันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับผมวันที่22เนี่ย ก็คือเพื่อไทยเนี่ย ไม่ใช่เพื่อไอ้ก้าวไกลเนี่ยถอยให้เพื่อไทยเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ โดยที่เพื่อไทยนะครับผม เคยเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยนะครับผมนักลงทุนเนี่ยต่างชาติที่เขามองเข้ามาเนี่ยนะครับผม มันน่าจะมีความมั่นใจมากกว่านะครับผมแล้วถ้าสมมติว่าเพื่อไทยเนี่ยโหวตผ่านนะครับในกรณีที่โหวตผ่านนะ ผมมองว่า กระดานบ้านเราเนี่ยนะครับผม น่าจะเป็นรอบขาขึ้นนะครับผมได้นะครับนะสั้นๆนะครับผมไม่สั้น คือขึ้นสั้นไม่สั้นไม่รู้นะแต่ผมมองว่าน่าจะได้สั้นๆนะครับผมเพราะว่าวิกฤต คือนอกประเทศเนี่ยนะครับผมก็ยังคงมีปัจจัยลบๆเนี่ยรออยู่นะครับผมเรื่องของ recession ของสหรัฐก็ดีนะครับผม สงครามก็ดีนะครับผมอย่างรัสเซียเนี่ยก็เตือนเรื่องราคาสินค้านะครับผมอย่างพวกข้าวบาเล่อะไรพวกนี้นะครับผม หรือไปทางการเดินเรือระหว่าง ของทะเลดำเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า เฮ้ยมันเริ่มที่จะ อันตรายนะครับผมเนาะ ก็คือเขา คือคลังเก็บสินค้าของเขาเนี่ย มันถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะโดนระเบิดนะครับผมคลังเก็บข้าวสาลีเขาเนี่ยนะครับของ รัสเซียเนี่ยนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะเกิดการโจมตีการเกิดขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้น คนที่เดินเรืออยู่ในละแวกทะเลดำนะครับผมก็เขาก็เตือนมาว่าเฮ้ยระวังระวังหน่อยนะอะไรนะช่วงนี้ประมาณนี้นะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวกลุ่มเทคนะแต่พูดถึงเซนติเมนต์นะครับผม พูดถึงบรรยากาศนะครับผมคือมันยังมีอะไรตึงๆรออยู่นะครับผมแต่ช่วงนี้นะครับผมถ้าเพื่อไทยนะครับผมโหวตผ่านนะครับคลื่น5ของ HANA นี้น่าจะจบนะครับผมจบตรงไหน ซูมเข้ามานะครับผมเราก็มองอยู่แถวๆ57 บาท50แล้วก็59บาท25ตังค์ก็แถวๆนี้นะครับผม ขึ้นไปทำ คลื่น3ใหญ่ โอ้ ไฮอยู่เขาอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ละ ต้องขออภัยด้วยครับ เดี๋ยวนะ 66.7 66.75 นะครับผม อันนี้คือไฮเดิมของคลื่นหนึ่งถ้าจะจบคลื่น3นะครับผม คลื่น5ของ HANA เนี่ยต้องสูงกว่านะครับผม นะ อันนี้เขาก็อาจจะปรับตัวแค่ อยู่ในระหว่างการเดินทางไปคลื่น3ก็ได้นะครับผม1 2 3 4 5นะครับผม คลื่น3เนี่ยก็จะมีอยู่5คลื่นย่อยนะครับ คลื่น3เนี่ยก็จะมีอยู่5คลื่นย่อยนับ1นับ2นับ3นับ4นับ5เพิ่งจะอยู่แถวๆคลื่น4นะครับผมเพราะฉะนั้น HANA นะครับผมคลื่น3ย่อยของเขาเนี่ยอยู่ประมาณคลื่น4ตอนนี้อยู่ประมาณคลื่น4นะครับผมพอจบคลื่น3ย่อยเนี่ย นะครับผมในคลื่น3ใหญ่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะพักตัวลงมาก่อน มาจบคลื่น4นะครับผมแล้วค่อยไปคลื่น5ต่อพอจบคลื่น5ย่อยก็จะจบคลื่น3ใหญ่นะครับผมของ HANA เนาะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ HANA นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันที่ KCE กันนะครับ เดี๋ยวเอาแนวรับแนวต้านสักหน่อยดีกว่าเนาะ คือ แนวรับนะครับผมHANA นะครับ HANA ราคาแถวแถว 46.35 เนี่ย46.25 เนี่ยครับ น่าจะพอเอาอยู่ นะครับผมน่าจะพอเอาอยู่เพราะว่าบริเวณนี้มีเส้น EMA 200 กับเส้น EMA 50 นะครับผม support อยู่ตรงนี้บริเวณนี้นะครับถ้า EMA 200 นะครับผม support ได้นะครับผมเขาก็น่าจะขึ้นไปจบ ขึ้น3ใหญ่ ขึ้น3ย่อยนะครับผมแถวๆบริเวณแนวต้านก็แถวๆ55 บาท 80 55 57 บาท 50 แล้วก็59 บาท 25 ตังค์นะครับ3เส้นนี้นะเป็นแนวต้านนะครับผม สำหรับ HANA นะครับผม46 บาทเนี่ยแถวๆเนี่ย46 บาท 50 เนี่ย46 บาท 25 เนี่ย ตรงดูตรงเมาส์ผมนะแถวๆเนี้ยน่าจะพอรับได้นะครับผม อย่างลงมาลึกสุดๆก็น่าจะแถวๆ44 บาท45 บาทแถวๆนี้เส้นสีแดงตรงนี้ นะครับ ถ้ายังลงมาลึกๆนะครับก็น่าจะรับได้แล้วก็ไปต่อนะครับผมเพราะว่าเทรนของเขาเนี่ย มันยังเป็นขาขึ้นอยู่ดูจากไฮดูจากโลของเขาเนี่ยมีการยกขึ้นนะครับ เนี่ย อันนี้โล โล เขาก็ยกโลขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะ เขายกโลขึ้นเรื่อยๆแล้วอีกอย่างนะครับผม RSI ตรงนี้ก็ยกโลขึ้นไปด้วยนะครับ ไฮของเขาก็ยกโลขึ้นไปอันนี้ก็ยังเป็น Hidden Divergence อยู่ยังไม่ใช่Bearish Divergence แต่อย่างใดนะครับผม สำหรับHANAก็สวยครับสวยครับ แนวรับก็อยู่แถวๆ46บาท25ตังค์เนาะแล้วก็45บาทแถวๆนี้ แล้วก็แนวตั้งก็จะเป็น55บาท80นะเอ้ย55บาท75ตังค์ เนี่ยตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่สักหน่อย55บาท75ตังค์55บาท75ตังค์นะครับผม แล้วก็57บาท50แล้วก็59บาท25ตังค์นี้เป็นแนวต้านเพื่อที่จบขึ้น3ย่อย ใน คลื่น3ใหญ่นะครับผมคลื่น3ใหญ่ เนี่ย เพื่อที่จบขึ้น3ย่อยในขึ้น3ใหญ่นะครับผมสำหรับHANAเนาะโอเคไปต่อกันที่ KCE KCE ซูมเข้ามา หลังจากที่เขาทำ expanding leading diagonal นะครับผม แล้วก็ตีฟิโบหาแนวรับลงมาเฮ้ยจะลงมาไหมก็ให้แนวรับสุดท้ายท้ายสุดอยู่แถวๆ3บาท20นะครับที่จริงมันต้องเป็น3บาท25แหละ แถวๆ3บาท25นะครับผมแถวๆนี้นะ เขาก็ลงมาไม่ถึงแล้วเขาก็เด้งกลับนะครับผมแท่งนี้ ครับผมเป็นแท่งแดงลงมาแล้วแท่งเขียวปิดนะครับผมถึงแม้ว่าแท่ง เดี๋ยวซูมเข้ามา ถึงแม้ว่าแท่งนี้นะครับดูตรงเมาส์ผมนะ เนื้อเทียนเนี่ยจะปิดไม่ได้นะครับผมแต่แท่งที่2เนี่ย เขาปิดแล้วนะครับรอลุ้นแท่งที่3ถ้าแท่งที่3เนี่ยนะครับมาปิดเหนือแท่งแดงแท่งนี้นะครับผม นะอาจจะมาปิดแถวๆ 39 บาทแถวๆนี้นะครับผมถ้าขึ้นมาปิดแถวนี้เนี่ย คือ แท่งเทียนเนี่ยนะครับผมคือมันมองว่า มันน่าจะ ไปต่อได้แล้วนะครับผมสำหรับ KCE เนาะก็คือใส่ต่อถ้าเทรด Bitcoin เนี่ย ก็เปิดบายขึ้นไปได้เลยนะครับผม <laughs> นะ แต่เอามาใช้กับหุ้นมันก็ไม่ได้นะครับผม นะครับ คือ pattern ของเขาเนี่ยเป็น expanding leading diagonal นะครับผม ก็ A B C D E ก็จบแล้วคือมันน่าจะไปตั้งแต่รอบนี้แหละนะครับแต่ sentiment ตลาดมันไม่เอื้อจริงๆนะครับผมแต่ก็อย่างที่พูดนั่นแหละครับก็คือถ้าการเมืองในประเทศเราเนี่ยมันปัญหามันจบแล้วนะครับผมทุกอย่างลงตัวมีรัฐบาลขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามนะครับผมคือเสถียรภาพในบ้านเราเนี่ยมันก็น่าจะเกิดขึ้นนะครับผมนักลงทุนข้างนอกที่เขามองเข้ามาเนี่ยนะครับมันก็น่าจะมีความ อุ่นใจแล้วมันจะทำให้เขาเริ่มจะกลับมานะครับผมเนาะเพราะว่ายังไงซะเนี่ยวิกฤตข้างนอกของเขาเนี่ยอย่างสหรัฐเนี่ย ก็คือเดี๋ยวเขาต้องหาทางไปอยู่ดีนั่นแหละนะครับผม Emerging Market อย่างบ้านเรานะครับผมถ้า ปัจจัยทางการเมืองเนี่ยนะครับผม มันลงตัวแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมเขาก็น่าจะกลับเข้ามาในเร็ววันนะครับผม นักลงทุนต่างชาติเนาะ คือ KCE เนี่ยนะครับผม เหมือนเขาจะทำบูริก เบาๆนะครับผม คือเนี่ยดูตรงไฮเขานะ คือเราก็พยายามหามอง จุดกลับตัวของเขานั่นแหละ ไฮของเขามันย่อลง RSI เนี่ยมันยกโลขึ้นนะครับผม อันนี้ก็ยังคงเป็น bullish Divergence อยู่นะครับ รอวันกลับตัวหน่อยรอบนี้ที่เขาเบรกขึ้นมา รอบนี้ที่เขาเบรกขึ้นมา ก็ เดี๋ยวนะ 1 2 3 4 5นะครับผม ก็จบนะครับแล้วก็ ลงมานี่ก็จะเป็น A B C นะครับ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับผมมองว่าเนี่ยเป็น cycle ใหม่ของเขา สำหรับ KCE นะครับผมนี่เป็น cycle ใหม่ของเขานะครับผม RSI ยังคงยก low นะครับผม ก็ ถ้าตรงนี้เป็นคลื่นหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวนะ ถ้าตรงนี้ของ KCE เป็นคลื่นหนึ่งนะครับย่อลงมาเป็นคลื่น2สิ่งที่ควรจะเห็นก็คือต้องไปคลื่น3นะครับพักมาคลื่น4แล้วไปคลื่น5นะครับผมอันนี้คือ pattern ที่เราควรที่จะได้เห็นสำหรับ KCE นะครับผมนะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับผม ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เขาก็ต้อง เบรก หัวคลื่นหนึ่งเนี่ยอยู่แถวๆ40 บาทเนี่ยขึ้นไปซะก่อนนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับแนวรับของ KCE ในรอบนี้นะครับผมก็คือ อยู่แถวๆ37 บาทนะครับผมเป็นแนวรับเดิมเนาะ37 บาทแล้วก็34 บาท 25 ตังค์ คือเอาง่ายๆเลยสำหรับ KCE เนี่ย ถ้าหลุด37 บาทนะครับผม ไม่ดีแล้วนะครับผมคือเขาจะทำโลใหม่ เขาจะทำโลใหม่34 บาท 25 ตังค์เนี่ยยังไงก็เห็นเอาเป็นว่าสำหรับคนที่ไม่มีทุนนะครับผม ถ้าหลุด คือรอดูก่อนก็ได้ คือรอดูก่อนก็ได้นะครับผม สำหรับคนที่ไม่มีทุนเนี่ย คือรอดูก่อนก็ได้ ว่า37 บาทเนี่ยจะรับอยู่ไหมนะครับผม นะไอ้อย่างแท่งนี้แท่งเทียน2แท่งที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับรอดูแท่ง3ว่ามันจะขึ้นไปปิดแท่งแดงเล็กๆตรงนี้ได้ไหมเนี่ยรอดูแท่ง3นะครับผมก็คืออาทิตย์หน้ามันจะขึ้นไปปิดแท่งสีแดงแท่งนี้ได้ไหม คือ2วันเนี่ย พฤหัสกับศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมันยังขึ้นไปปิดไม่ได้นะครับผม มันยังขึ้นไปท่วมไม่ได้นะครับผม นะถ้าขึ้นไปท่วมแล้วก็สวยงามนะครับผมก็มองว่าน่าจะจบขึ้น2ได้แล้วขึ้นไปทำขึ้น3นะครับผม ก็ สวยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเขาย่อต่อก็รอดูว่า3แถวๆ37 บาทเนี่ย นะ เส้นดูตรงเมาส์ผมแนวรับบริเวณนี้ว่าจะรับอยู่ไหมถ้ารับอยู่ก็แนวต้านก็จะเป็น39 บาท40 บาทแล้วก็40 บาท 75 ตังค์นะครับผมแล้วก็ขึ้นไปเทอมขึ้น3นะ ขึ้น3เนี่ย ผมก็มองอยู่แถวแถวนี้นะครับผม อยู่แถวนี้นะครับ แถว42 บาท42 บาท 25 ตังค์ เป้าเรานะครับผมนะจบขึ้น3น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม42 บาท 25 ตังค์อันนี้คือเป้านะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องผ่านแนวต้านบริเวณ39 บาท40 บาทแล้วก็40 บาท 75 ตังค์ให้ได้ก่อนนะครับผมสำหรับ KCE เนาะก็คือตอนนี้ บริบทของเขาเนี่ยนะครับผมก็คือไซด์เวย์ออกข้างนะครับผม กรอบเนี่ยก็แถว37 บาทนะครับผมแล้วก็กรอบลึกสุดแถวๆ37 บาทแล้วก็กรอบสูงเนี่ยอยู่แถวๆ40 บาท 75 ตังค์เนาะ แต่ถ้าอยากจบ คลื่น3ย่อยในคลื่นแต่ถ้าอยากจบคลื่น3นะครับผมต้องเบรก40 บาท 75 ตังค์เนี่ยขึ้นไปซะก่อนนะครับผมเป้าเราก็อยู่แถวๆ42 บาท 25 ตังค์นะครับ สำหรับ KCE นะครับผม นะ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยแล้วก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำให้เพื่อนนั้นซื้อขายหุ้น2ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณคุณพัชรพงศ์ด้วยนะครับผม ที่มีการกด Super Thanks เข้ามานะครับผมต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้อย่างดีมากๆเลยนะครับผมโอเค สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ